ประเทศไทย เราจะทำตัวยังไงครับ เพราะตอนนี้เนี่ยจีนก็เริ่มออกอาการเยอะ
คือตอนนี้
ครับ
ตอนนี้โลกนี่มันเป็นสองขั้วอำนาจแน่นอนนะครับ
ครับครับ
และในประเทศโลกเป็นสองขั้วอำนาจนี้เราจะทำตัวยังไง
อืม
เราจะทำตัวเป็นเมืองขึ้นของขั้วหนึ่งและช่วยกันกระทืบอีกขั้วหนึ่งเหมือนที่เราทำอยู่ตอนนี้หรือเปล่า
อืม ครับ
ตอนนี้เราทำตัวเป็นเมืองขึ้นของขั้วฝรั่งนะครับ
ครับ
แล้วไปกระทืบจีนกระทืบรัสเซียกระทืบอิหร่านกระทืบเกาหลีเหนือเนี่ย
อืม อืม
เราจะประพฤติตนเป็นเมืองขึ้นอย่างนี้ต่อไปไหม ที่คุณเชื่อชูนักว่าคุณเก่งเรื่องต่างประเทศนี่นะครับ
อืม
และคุณปล่อยประเทศเป็นอย่างนี้ได้ยังไง เนี่ยเราจะประพฤติตนอย่างนี้ต่อไปไหม
ครับ
หรือว่าเราจะประพฤติตนใหม่เราจะทำมาค้าขายกับทุกประเทศทั่วโลก
อืม
รัชกาลที่ห้าทรงวางพระบรมวิเทโสบายให้ประเทศไทยไว้นะครับ
ครับ
หนึ่ง ประเทศไทยจะต้องไม่เป็นศัตรูกับใครในโลก
ครับ
และเวลานี้เราตั้งตัวเป็นศัตรูกับประเทศยักษ์ใหญ่ทั้งนั้น ตั้งตัวเป็นศัตรูกับจีนตั้งตัวเป็นศัตรูกับรัสเซีย ตั้งตัวเป็นศัตรูกับอิหร่านกับเกาหลีเหนือมีหนำซ้ำยังแกล้งอินเดียอีกนะครับ
ครับอ่า
และประเทศอาหรับหลายประเทศเราก็แกล้งเขาอยู่ตอนนี้ เนี่ยเราเป็นขี้ข้าฝรั่งและยอมเป็นเมืองขึ้นอย่างเนี้ย
อืม
เนี่ยก็ฝืนพระบรมวิเทโสบายนะครับ
ครับ
คือไม่เป็นมิตรกับทุกประเทศทั่วโลก ตั้งตนเป็นศัตรูกับ หลายประเทศ รัชกาลที่ห้าไม่ประสงค์ที่จะให้ประเทศไทยเป็นศัตรูกับใครเพราะการเป็นศัตรูนี่มันมีแต่ความเสียหายมีแต่ความเดือดร้อน และเราตอนนี้เราประพฤติตนเป็นศัตรูกับกี่ประเทศแล้วครับ
ครับ
และประเทศพวกนี้ใหญ่โตขนาดไหน อันที่สองให้ไทยเนี่ยเป็นมิตรกับทุกประเทศบนพื้นฐานของความเสมอภาคเอกภาพและความเคารพในเอกราชอธิปไตยและผลประโยชน์แห่งชาติ แล้วเรา เป็นมิตรกับทุกประเทศหรือเปล่าเราเวลาเนี้ย
อืม
เราไม่ได้ประพฤติเลยเราทรยศต่อพระบรมวิเทโสบายของรัชกาลที่ห้า
อืม
จึงทำให้ลูกหลานของพระองค์ท่านคนไทยเนี่ยได้รับความเดือดร้อน ทำให้ประเทศชาติหมดเกียรติยศศักดิ์ศรีนะครับเป็นเมืองขึ้นเขาอ่ะวันเนี้ย
อืม เขมรประเทศ กระจิบกระจอกทำไมขู่ไทยเอาเราไม่กล้าเลยนะครับเนี่ยยึดของเขามารถแล้วต้องคืนเขาหมดอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหเอ๊ะมันทำไมแล้วมันขู่เราเอาขู่เราเอาทำไมมันเกิดอย่างนี้ได้ครับ
เนี่ยวันนี้วันนี้ฮุนเซนก็ขู่นะครับ
ใช่ครับ
ว่าถ้าไม่เปิดด่านมันจะแฉอีกแล้ว
เออฮะ
แล้วทำไมล่ะครับประเทศไทยนักการเมืองเรามันจันไรแค่ไหน
อืม
จึงให้เขมรขู่ได้ขู่เช้าขู่เย็นขู่กลางวันขู่กลางคืนเนี่ย
อืม
นี่ฮุนเซนก็ขู่นะครับว่าถ้ารัฐบาลไทยไม่เปิดด่านนะครับมันจะแฉอีกก็บอกว่าอย่ามันแฉแฉไปเลยนะครับว่าไอ้นักการเมืองไทยจันไรคนไหนที่ไปทำอย่างนี้นะครับ
อืม เออฮะ โอ้โหนี่มัน
เนี่ยเราต้องยุให้ฮุนเซนแฉเลยครับ
ครับเป็นอย่างนั้นด้วยเลย กลับมาการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้นี้คำถามแรกเลยได้เลือกตั้งไหมครับท่านสหรัฐ กำลังเคลื่อนเรือเข้ามาในบริเวณ อิหร่านแล้วนะครับอีก เจ็ดแปด วันจะถึงเขาถอนทัพจากที่อื่นมาตรงนี้เกือบหมดเลย ลักษณะอย่างนี้เนี่ยเขาเตรียมการบุกไหมครับ
คือสหรัฐนะครับตอนนี้ผมคิดว่าก็กำลังงงตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ด้านหนึ่งก็เพราะอิหร่านก็ขู่เนี่ยเลยสั่งเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ออกจากฐานทัพในตะวันออกกลาง
ครับ
แม้กระทั่งผู้คนนะสั่งให้เคลื่อนย้ายออกไปโดยเร็วที่สุด
ใช่ครับ
ไม่ต้องรอการช่วยเหลือจากรัฐบาล
อืม
นั่นก็หมายความว่าทุกฐานทัพของสหรัฐในตะวันออกกลางตรงนี้อพยพสิ่งของและผู้คนออกนอกพื้นที่
ครับ
กลัวว่าอิสราเอลกลัวว่าอิหร่านจะทำลายนะครับ เมื่อเมื่อฐานทัพเหล่านี้ถูกย้ายออกไปแล้วแล้วจะเอาอะไรไปทำลายอิหร่านล่ะครับ
เออ
นี่คือคำถามแต่ในขณะเดียวกันก็สั่งเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับจากแปซิฟิกนะครับเรืออับราฮัมลินคอล์นและเรือพิฆาตเนี่ยเข้าไปประจำการในพื้นที่ย่านนั้น
เออ
นั่นก็หมายความว่าสหรัฐจะไม่หวังพึ่งการใช้ฐานทัพบนภาคพื้นดินแล้วเพราะประเทศอาหรับไม่ยินดีให้ใช้
ใช่ ครับ
ก็จะต้องใช้เรือนี่เพื่อใช้เรือก็เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเรือพิฆาตคุ้มกันเพราะฉะนั้นเมื่อจะใช้เรือก็ใช้เรือโจมตีไปจากไหนล่ะครับก็มีสองด้านด้านหนึ่งก็คือโจมตีไปจากมหาสมุทรอินเดีย
ครับ
ย่านดิโกกาเซียนะครับ
ครับ
เรือที่สองไปโจมตีมาจากฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งก็เป็นระยะทางไกล และซึ่งประเทศอาหรับก็ไม่ยอมให้ผ่าใช้น่านฟ้าด้วยนะครับเพราะมันต้องเป็นระยะวิถีอ้อมมันจึงมีปัญหาเยอะตอนนี้มันมีความขัดแย้งในการใช้ทหารใช้กำลังของสหรัฐอยู่เยอะนะครับคือมีความขัดแย้งระหว่างฐานทัพ ซึ่งไม่ใช้กำลังย้ายออกไป
ครับ
กำลังพลที่ในฐานทัพต้องย้ายออกไปให้เร็วที่สุด
อืม
แล้วก็ไปเคลื่อนย้ายเรือมาเรือเนี่ยครับมันก็จะต้องวิ่งอยู่ในทะเล จะใช้เรือโจมตีหลานต้องโจมตีจากทะเลก็คือจากดิโก้กาเซียหรือจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ใช่ ครับ
ซึ่งถ้าโจมตีจากเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยมันต้องไปผ่านน่านฟ้าอาหรับเขาก็ไม่ผ่านอีกนะครับ
เออ ใช่ครับ
แล้วก็มันเลยต้องใช้วิถีอ้อมก็ยิ่งถูกสกัดได้ง่าย
ครับ
หรือถ้าจะยิงจากดิโก้กาเซียนะครับ ก็จะถูกอิหร่านถล่มได้ครับเพราะเมื่อเมื่อคุณอยู่ใกล้อิหร่านอิหร่านเขาก็ถล่มได้ง่ายนะครับก็คอยดูกันว่าระหว่างขีปนาวุธของอิหร่านกับเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐเนี่ยอะไรจะแน่กว่ากันคงจะได้เห็นในไม่ช้าเนี่ยครับ
โอ้ ได้ดาวละก็ได้เปิดศึกกันบ้างนะครับ อิสราเอลประเทศเล็กนิดเดียว ทานอิหร่านอยู่นะครับท่าน
อิสราเอลเป็นประเทศที่มีแสนยานุภาพเข้มแข็งที่สุดในตะวันออกกลางนะครับ
ครับ
มีฐานมีฐานทัพเนี่ยประมาณแปดแห่งนะครับ
ครับ
และประเทศไหนนะครับมีฐานทัพมากเท่าอิสราเอล
อืม
ประเทศไทยของเรานี่ใหญ่กว่าอิสราเอลกี่เท่าเรามีฐานทัพอยู่ที่ไหนมั่งมีไม่ไม่มีไม่กี่แห่งนะครับ
โอ้ ใช่ครับ
และประเทศในอาหรับทั้งอย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีฐานทัพสองแห่งเท่านั้นเอง
ครับ
แต่อิสราเอลมีแปดแห่งนะครับ
ครับ
และมีฐานทัพสารพัดพิษนะครับเยอะไปหมด
อืม
นั่นหมายความว่าอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่คิดจะล้มท่าเดียวอะ
ใช่ ใช่ฮะ ใช่ครับ ใช่ฮะ แล้วคราวนี้นะครับ ถ้าสหรัฐเข้าโจมตีก็แปลว่าแน่นอนละครับ แนวหน้าที่มาก็ต้องเป็นอิสราเอลแน่ รัสเซียกับจีนในสายตาของท่านที่เชี่ยวชาญเรื่องจีนมากเนี่ยเข้าร่วมไหมครับ
ผมคิดว่าทั้งรัสเซียและจีนหนุนอิหร่านแต่ว่าอาจจะไม่ออกไปไม่ส่งฐานไปรบนะครับอาจจะช่วยทางอื่นเช่นส่งอาวุธหรือช่วยในการคือสงครามยุคใหม่นะครับมันรบกันด้วยระบบสัญญาณ
ครับ ครับ ใช่ครับ
คือระบบอย่างที่เวเนซุเอลาถูกยึดแป๊บเดียวนี่นะครับก็เพราะว่าเขาปิดหูปิดตาปิดสัญญาณทำให้หูหนวกตาบอดนะครับซึ่งจีนกับรัสเซียเนี่ยเขาคงจะสนับสนุนอิหร่านในเรื่องนี้เต็มที่
ครับ ครับ
นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดปัญหาความขัดแย้งรุนแรงระหว่างสหรัฐกับอิหร่านเนี่ยอิหร่านจะไม่มีวันหูหนวกตาบอด
อืม
เมื่ออิหร่านไม่หูหนวกตาบอดนะครับเครื่องบินสหรัฐพอขึ้นปั๊บเนี่ยกว่าจะบินไปถึงอิหร่านเนี่ยมันตั้งเป็นพันกิโลเมตรนะครับก็ถูกอิหร่านยิงขีปนาวุธมาเล่นงานได้ตอนไหนก็ได้เพราะว่าเครื่องบินขึ้นตรงนั้นแหละครับให้ดาวเทียมรัสเซียก็ต้องจับสัญญาณได้ดาวเทียมจีนก็จับสัญญาณได้ดาวเทียมอิหร่านก็จับสัญญาณได้สามดวงดาวเทียมสามชาติประสานกันนี่นะครับไม่ว่าสหรัฐจะขึ้นจากจุดไหนไม่มีทางหลบไปได้อิหร่านก็จะรู้ก่อนเมื่อรู้ก่อนมันก็ยิงสวนไปเลยนะครับ
เออใช่ครับ
แล้วก็แล้วก็สั่งยิงอัตโนมัติแล้ว
ครับ
และขีปนาวุธที่เขาใช้ยิงนี่ครับมันความเร็วเหนือเสียง
อืม
มันเร็วกว่าเครื่องบินนะครับ
ครับ
เพราะในเครื่องบินนี่ดีไม่ดียังไม่ทันเห็นขีปนาวุธแต่โดนยิงร่วงตกแล้วก็ได้
ครับ
มันยิงประมาทอิหร่านไม่ได้
ครับ เป็นไปได้ไหมครับท่านไพศาลที่อิหร่านจะป้องกันในเชิงรุกคือเปิดฉากซัดก่อนเลยเพราะรู้ข่าวกรองรู้แน่นอนว่ามันเอากูแน่ปล่อยก่อนเลยเป็นไปได้ไหมครับ
คือตอนนี้อิหร่านเนี่ยปกตินะครับ
ครับ
เขามีคำสั่งของท่านอิหม่ามอาลีปฐมอิหม่ามของนิกายชีอะห์นะครับ
ครับ
ห้ามอิหร่านโจมตีประเทศใดก่อนเว้นแต่จะถูกโจมตีนั่นก็หมายความว่าโดยคำสั่งของผู้นำศาสนาสูงสุดคนแรกของนิกายชีอะห์คือท่านอิหม่ามอาลี
อ๋อ ครับ ครับ อ่า
ซึ่งท่านก็เป็นลูกเขยของท่านพระศาสดานบีมูฮัมมัดนะครับซึ่งอิหร่านเขาก็ปฏิบัติมาตลอด
ครับ ครับ
คืออิหร่านจะไม่โจมตีใครก่อนเพราะเขาต้องยอมให้เขาถูกเจ็บก่อนเสมอ
อืม อ๋อ
แต่มาคราวนี้เนี่ยเขาเห็นว่าการโจมตีในสงครามยุคใหม่นะครับ
ครับ
มันไม่ได้โจมตีโดยใช้คนเข้ามามันโจมตีโดยใช้ขีปนาวุธระยะไกลนะครับเพราะฉะนั้นการโจมตีเนี่ยเขาจึงสงวนสิทธิ์ว่าเขาจะตอบโต้ทันทีที่รู้ว่ามีการโจมตีเช่นเขาสามารถจับได้สัญญาณได้ว่ามีขีปนาวุธขึ้นออกขึ้นจากเรือของสหรัฐนะครับ
ครับ อืม
พอขีปนาวุธขึ้นจากเรือสหรัฐเกิดมาทางเขาแล้วนะเขาถือว่านั่นแหละเขาถูกโจมตีแล้ว
อืม
เพราะเขาจึงสงวนสิทธิ์โจมตีตอบโต้ทันที
ครับ
หรือมีเครื่องบินขึ้นจากอิสราเอลโฉมหน้าจะมาทางอิหร่านเนี่ยเขาถือว่านั่นแหละเป็นการเริ่มต้นการโจมตีแล้ว
ครับ
เขาจึงประกาศสงวนสิทธิ์ว่าในกรณีเหล่านี้อิหร่านสงวนสิทธิ์โจมตีตอบโต้เชิงรุก
อืม
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับทันทีที่ขีปนาวุธหรือเครื่องบินขึ้นจากฝั่งอิสราเอลหรือสหรัฐนะครับทันทีที่ขึ้นจากพื้นนั้นน่ะอิหร่านถือว่าเขาถูกโจมตีแล้วเขาสงวนสิทธิ์ที่จะตอบโต้โจมตีได้ทันทีและเมื่อด้วยสมรรถนะขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเร็วกว่าเครื่องบินนะครับมันก็สามารถยิงถล่มไอ้ของที่ขึ้นไปได้
อืม
หรือถล่มพื้นที่อื่นๆได้
อืมอ่าครับ เกาหลีเหนือทำไมถึงมีอาวุธเยอะขนาดนี้ครับไหนว่าเป็นประเทศที่ยากจนไหนว่าที่ว่าโอ้โหความเป็นอยู่แร้นแค้นเราก็ไม่เคยไปกันสักทีนะครับแล้วทำไมมีอาวุธเยอะขนาดนี้มีทหารไปช่วยรัสเซียรบในยูเครนเอาพลังมาจากไหนครับเรือดำน้ำนิวเคลียร์ก็มีโอ้โหท่านมันอะไรกันนักหนาเนี่ย
คือเกาหลีเหนือนะครับก็ถูกคว่ำบาตรมาตลอดนะครับ และเพราะเขาถูกคว่ำบาตรเนี่ยเขาเลยไม่ถูกเชิญเข้าร่วมเป็นภาคีสนธิสัญญาใดๆในยามที่โลกนะครับทำสนธิสัญญาจำกัดการพัฒนาอาวุธนี่นะครับทุกประเทศต้องเข้าเป็นภาคีสัญญานะครับ
ครับ
ทุกประเทศพัฒนาอาวุธไม่ได้
ครับ
แต่เกาหลีเหนือเนี่ยไม่มีใครเชิญเข้าไปอยู่ในภาคีนั้นเพราะเขาจึงเป็นผู้ที่อยู่ประเทศที่อยู่นอกจักรวาลนะครับ
ครับ
เกาหลีเหนือจึงใช้โอกาสนี้นะครับพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์เต็มที่เลยครับ
อืม
เพราะอะไรที่ประเทศอื่นพัฒนาไม่ได้เกาหลีเหนือก็พัฒนา
อืม
เกาหลีเหนือเลยอาศัยช่วงเวลานี้นะครับพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นการใหญ่เลย
อืม
และเพราะเหตุที่เขาถูกคว่ำบาตรนะครับ ห้ามนำสินค้าเข้าห้ามนำสินค้าออกเนี่ย เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ขายอาวุธดีกว่าก็เลยก็เลยเป็นประเทศที่ค้าอาวุธลำดับต้นของโลกเลยนะครับ
อืม โอ้ฮะ
และเนื่องจากเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นประเทศที่มีทรัพยากรโลหะเนี่ยมากที่สุดของโลก เพราะในแร่ธาตุหายากก็ดีโลหะสารพัดชนิดเนี่ย
อืม
เกาหลีเหนือมีมากที่สุดก็พอเหมาะเลยครับ
อืม
ไม่ต้องใช้อย่างอื่นก็ขายอาวุธอย่างเดียวมันที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเกาหลีจึงใช้กระบวนการในการพัฒนาและสร้างอาวุธจำหน่ายกลายเป็นพ่อค้าอาวุธรายใหญ่ของโลกนะครับและเนื่องจากว่าในช่วงนั้นน่ะ จีนรัสเซียเนี่ยเขาก็อยู่ในภาคีที่ห้ามพัฒนาอาวุธนะครับ
ครับ
แต่พวกนี้เนี่ยก็รู้ว่าเทคโนโลยีมีอะไรบ้าง
อืม
เขาได้เทคโนโลยีมาแล้วก็พัฒนาไม่ได้แล้วทำไง
อืม
เขาก็ไปให้เกาหลีเหนือนะครับคุณไปศึกษาและพัฒนามาแล้วเอาผลการศึกษาพัฒนามาให้ผมด้วยก็แบ่งกัน
อืม
เพราะฉะนั้นวิทยาการอันใดที่จีนรัสเซียรู้มาเนี่ยก็ส่งไปให้เกาหลีเหนือเกาหลีเหนือก็พัฒนาสร้างอาวุธ แล้วก็ถ่ายทอดให้กับจีนรัสเซียเพราะจีนรัสเซียเนี่ยแม้อยู่ในพันธะ ไม่พัฒนาอาวุธนะครับแต่ด้วยเกาหลีเหนือพัฒนาแล้วก็ตัวเองรับมาเนี่ยทั้งจีนกับรัสเซียเนี่ยจึงมีหลักนิยมอาวุธเป็นอย่างเดียวกับเกาหลีเหนือ
ครับ
และสามารถพัฒนาอาวุธก้าวหน้าอย่างเดียวกับเกาหลีเหนือด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเห็นดาวเทียมก็มีเหมือนกัน
ครับ
ระบบคอมพิวเตอร์ขีปนาวุธโดรนเนี่ยก็มีลักษณะเหมือนกันหมดทั้งสามชาตินี้รวมทั้งอิหร่านด้วย
ครับ อืม ท่านครับทีนี้ เกาหลีเหนือเนี่ยเมื่อทรงพลังขนาดเนี้ยเขาเอารายได้มาจากไหนครับท่าน
ก็รายได้จากการค้าอาวุธครับ
อ๋อครับ
เกาหลีเหนือรายได้หลักคือเป็นรายได้จากการค้าอาวุธก็พี่นึกดูแล้วกันว่าเขาขายขีปนาวุธสามล้านห้าแสนลูกเนี่ยรวยเท่าไหร่
ครับ โอ้โห
และไหนจะขายขีปนาวุธอีกขายโดรนอีกขายทุกอย่างที่เกี่ยวอาวุธขายระเบิด
มหาศาล ครับ ครับ เออ ครับ
เพราะไออาวุธทั้งหลายในโลกที่ขายทั่วโลกนี่เกาหลีเหนือเยอะนะครับ
ครับ
ไอเราไม่ค้าขายเขาเราเลยไม่รู้ความเคลื่อนไหวจากเขาแต่ประเทศในแอฟริกาในลาตินอเมริกาในยุโรปตะวันออกเนี่ยซื้ออาวุธเกาหลีเหนือทั้งนั้นมันหนึ่งมันราคาถูก
อืม ครับ
มันถูกเพราะเพราะหนึ่งเขาเนี่ย พัฒนาเองศึกษาเองพัฒนาเองและมีทรัพยากรเอง ประเทศอื่นนะครับอย่างสร้างขีปนาวุธสัก สักลูกหนึ่งนะครับราคาผมว่าสองร้อยล้านเกาหลีเหนือมันทำนะครับสามสิบบาทสามสิบล้านบาทเท่านั้นเอง
โอ
จากสอง้ร้อยล้านกับสามสิบล้านบาทเนี่ยเขาเลย สามารถตีตลาดโลกได้สบายมาก
โอ้
เพราะเกาหลีเหนือเป็นพ่อค้าอาวุธรายใหญ่ที่มีขายของดีราคาถูกนะครับ
ครับ
อย่างประเทศไทยเนี่ยถ้าเราจะไปหาอาวุธจากเกาหลีเหนือนะครับเราสามารถซื้อของดีราคาถูก
อืม
และด้วยไมตรีที่มีกันอยู่เนี่ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ยังได้
เออฮะ
แต่เราไปต่อต้านเขาเองอะโง่เองอะ
ครับ อ่า นั่นสิครับเรามีคำถามถามอีกว่าแล้วเราทำไมไม่ซื้อน้ำมันจากตะวันออกกลางอิหร่านพวกนี้มั่งล่ะครับ
เราทำตัวเป็นประเทศเมืองขึ้นของฝรั่งนะครับ
อืม ของถูกไม่เอานะครับเออ
คือฝรั่งก็คว่ำบาตรอิหร่านไม่ไม่ให้ซื้อน้ำมันจากอิหร่าน
ครับ อืม
ไอ้เรานี่เป็นมิตรกับอิหร่านแล้วเราไปร่วมคว่ำบาตรกับเขาด้วยดิบัดซบไหมพี่
เออโง่เลยครับโง่เลยครับอันนี้
นอกจากโง่แล้วขายชาติหรือเปล่าล่ะ
ขายชาตินะครับเนี่ย
อย่างถ้าเราไปซื้ออย่างรัสเซียเนี่ยเขามีน้ำมันราคาถูกขายเราเราไม่ซื้อเขาเราไปคว่ำบาตรรัสเซียด้วย
เออ เออ
รัสเซียเป็นมิตรกับเรานะครับเราไปคว่ำบาตรเขาเนี่ยพี่ดูดิมันอุบาทจันไรไหม
โอ้โหนี่สุด
ไอ้คนรับผิดชอบเรื่องต่างประเทศนะครับต้องด่าว่ามันขายชาติ
ๆเออถูกต้องเลยครับ
ถ้าไอ้พวกนี้ไม่ขายชาตินะครับวันนี้คนไทยเนี่ยใช้น้ำมันราคาครึ่งเดียวที่เราซื้ออยู่เวลานี้เท่านั้นเองซื้อจากรัสเซียก็ได้ซื้อจากอิหร่านก็ได้ซื้อจากไหนก็ได้
เออ ครับ
แต่ทำไมคุณไม่ซื้อแล้วครับคุณไปคว่ำบาตรเขาทำไม
เออ
คุณไปคว่ำบาตรนักท่องเที่ยวจากเขาคว่ำบาตรอะไรต่ออะไรสารพัด
เออ อืม
คุณทำตัวเป็นเมืองขึ้นน่ะแล้วอย่างนี้คุณจะบอกว่าคุณเก่งด้านต่างประเทศได้ยังไงนี่คือ
เออ
พฤติกรรมขายชาติชัดๆ
ท่านไพศาลครับข่าวว่าศาลฎีกาสหรัฐตัดสินให้ทรัมป์แพ้ไม่ทราบว่าข่าวนี้เชื่อถือได้ไหมครับบอกต้องคืนเงินเป็นแสนแสนล้านเหรียญเลยเรื่องภาษีทรัมป์ครับ
ยังไม่ตัดสินครับเลื่อนไปเดือนมิถุนายนครับ
อ๋อเลื่อนไปเดือนมิถุนายนนะครับฮะ
แต่มีแนวโน้มว่าทรัมป์จะแพ้คดี
อ๋อโอ้โหเลื่อนไปอีกหลายเดือนเลยนะครับ แหมถ้าแพ้แล้วก็ยุ่งเลยนะครับต้องคืนเงินเป็นแสนแสนล้านเลยนะครับครับ
ครับ
ท ทีนี้ เขาในการโจมตีอิหร่านเอาละครับดอกแรกก็สหรัฐเจอเข้าไปแล้วนะครับแต่สหรัฐ จะไปวิตกอะไรในเรื่องขนาดนี้ขนาดเวเนซุเอลายังบุกไปจับตัวประธานาธิบดีเขามาขึ้นศาลสหรัฐได้เลยเออจับตัวประธานาธิบดีไม่ว่าจับตัวภรรยาประธานาธิบดีเข้ามาอีก ก็เข้ามา อยู่สหรัฐเลยโอ้โหแต่ว่าปฏิบัติการครั้งนี้ได้เนี่ยสุดยอดนะครับสุดยอดเลยสุดยอดเลยก็ ซื้อตัว เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ของเวเนซุเอลาไปหมดเลยโอ้โหแล้วก็ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะครับไปอยู่ที่นั่นหมด และ ต่อไปจะทำยังไงก็ คุณทรัมป์บอกแล้วครับ เขาเป็นประธานาธิบดีรักษาการของประเทศเวเนซุเอลาแล้วขายน้ำมันไปแล้วเป็นหมื่นล้านนะครับเป็นหมื่นล้านบาทนี่แหละครับแล้วผลประโยชน์ไปไหนเออก็ไม่มีใครรู้ไปไหนคุณทรัมป์แกก็ประกาศจะไปยึดประเทศโน้นยึดประเทศนี้จะยึดกรีนแลนด์อีกก็ปรากฏว่า ประเทศในองค์การนาโต้ ก็เคลื่อนกำลังไปที่ กรีนแลนด์หมดเลยทุกประเทศเลยเคลื่อนไปที่อยู่ในนาโต้นะครับเอาไปลงกันเต็มไปหมดเลยตอนนี้กำลังของนาโต้หรือเนโต้เนี่ยไปอยู่ที่ ฟินเอกเกาะกรีนแลนด์กันหมดเลยเกาะกรีนแลนด์นี่มีประชากรเพียงแค่ห้าแสนเองนะครับ นี่แหละครับแล้วก็ สงครามแยกส่วนเยอะ แต่ อยากจะรู้ว่าสหรัฐโจมตีไม่โจมตีโจมตีแล้วอะไรจะเกิดขึ้นต้องถามผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องตะวันออกกลาง คือท่านไพศาลพืชมงคลอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับท่านไพศาลครับ
ครับสวัสดีครับพี่ ขออนุญาตที่ต้องโทรต้องให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะครับพี่วันนี้
ครับยินดีครับท่านกำลังสัมมนาอยู่แฟนๆคอยเยอะก็เลยบอกเอ้าคุยให้ฟังหน่อยว่าสหรัฐจะโจมตีอิหร่านแน่นอนไหมครับ
คิดว่ายังไม่แน่ครับตอนนี้เพราะว่ามันที่เตรียมไว้ทั้งหมดแผนมันพังทลายหมดแล้วจึงต้องรู้ว่าทำไมถึงก็ถึงไปมุ่งนี้ที่อิหร่านตอนนี้นะครับ
ครับ
ทำไมอยู่ดีๆสหรัฐจึงไปมุ่งอิหร่าน
ครับ
มันต่อเนื่องจากความล้มเหลวในการยึดเวเนซุเอลาครับ ทำไมถึงต้องยึดเวเนซุเอลาเพราะสหรัฐตอนนี้เป็นหนี้สินล้นพ้นตัว วิธีที่จะหาเงินมาใช้หนี้สินนะครับแต่ที่จะคิดทำหากินเนี่ยเลยคิดไปปล้นเขา
เออ
และประเทศที่เห็นว่าน่าปล้นที่สุดนั่นก็คือเวเนซุเอลา
อืม
เพราะเป็นประเทศที่มีน้ำมันระดับต้นๆของโลกนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าถ้าไปยึดเวเนซุเอลาแล้วเนี่ยก็จะยึดบ่อน้ำมันยึดน้ำมันก็มาขายเอามาใช้หนี้ได้
อืม
ก็เลยเกิดแผนที่จะยึดเวเนซุเอลาและจะยึดยังไงอยู่ดีๆเนี่ย ก็เลยต้องกล่าวอ้างว่าไอ้ประธานาธิบดีเวเนซุเอลาเนี่ยมันค้ายาเสพติด
เออ
แล้วก็เลยส่งกองทัพเข้าไปจับเอาเลยนะครับ
ครับ
และมีที่ไหนในโลกครับประเทศหนึ่งเนี่ยยก ยกทหารไปจับประมุขของรัฐอีกรัฐหนึ่งโดยข้อหาแบบนี้โดยไม่ต้องขึ้นศาลนี่นะครับมันมีที่ไหน และพอยึดแล้วนะครับก็แสดงท่าทีชัดเจนนะครับไปจับตัวเข้ามาแล้วเนี่ย ก็คิดว่าสำเร็จแล้วนะครับก็เลยประกาศว่าต่อไปนี้ จะให้บริษัทน้ำมันสหรัฐเนี่ยเข้าไปบริหารประเทศเวเนซุเอลา ท่านบรรณวิทย์นึกดูนะครับจะเอาบริษัทน้ำมันสหรัฐเนี่ยไปบริหารประเทศเวเนซุเอลา
ครับ
แล้วจะให้ไปจัดการน้ำมันเวเนซุเอลา คือไม่มียางอายเหลืออยู่แล้วนะครับก็คือการรับสารภาพกูจะปล้นมึงอ่ะ
ครับ เออ
ทีนี้พอประกาศอย่างนี้ปังไอ้พวกเวเนซุเอลามันไม่ยอมสิครับ
ครับ
มันเริ่มต้นด้วยรัฐมนตรีกลาโหมมันบอกเฮ้ย มึงทำอย่างนี้กับประเทศกูได้ยังไง
อืม
แม้ว่าประธานาธิบดีถูกจับแต่ก็ต้องถือเป็นประธานาธิบดีอยู่ก็ประกาศว่า ตอนนี้บอมาดูโรยังเป็นประธานาธิบดีอยู่ตัวเขาเนี่ยเป็นผู้แทนรัฐบาล
ครับ
ก็ประกาศระดมสั่งกองทัพเตรียมรบกับสหรัฐระดมประชาชนชาวเวเนซุเอลาทั่วประเทศเตรียมทำสงครามกับสหรัฐ แล้วต่อมาก็เหตุการณ์ก็ยืดมายืดมานะครับเขาก็จัดการเลือกประธานาธิบดีขึ้นได้แล้ว ประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยก็เลยบอกว่า เวเนซุเอลาไม่ยอมให้สหรัฐมายึดครอง
อืม
ระดมกองทัพระดมประชาชนเตรียมทำสงครามกับสหรัฐเพราะการยึดเวเนซุเอลาตอนนี้ก็เลยยึดไม่ได้ สหรัฐก็ได้แต่แค่ตัวประธานาธิบดีมาดูโรไปเลี้ยงดูอยู่ที่นิวยอร์กเท่านั้นเองมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะประโยชน์ทั้งหลายที่หวังว่าจะได้จากเวเนซุเอลาก็ไม่ได้ เมื่อไม่ได้ทำไงเลยครับไอ้ภาระมันมันร้อนตัวอยู่เนี่ยก็หันไปมองอีกที่อ๋ออิหร่านมึงรวยนี่
อ่า
อิหร่านมีน้ำมันเยอะเนี่ยงั้นยึดอิหร่านต่อดีกว่า
ครับ ครับ
นี่จะยึดอิหร่านเนี่ยอิหร่านมันไม่ใช่เวเนซุเอลานะครับมันเป็นเจ้ามหาอำนาจอยู่ในตะวันออกกลาง
ครับ อืม
และมีความเจริญก้าวหน้ามีความแข็งแกร่งทางการทหาร นี่จะยึดอิหร่านได้เนี่ยก็เลยต้องทำแผนครับ
อืม
ก็ได้เห็นว่าในปีที่แล้วเนี่ยครับมันเคยมีการเดินขบวนในอิหร่านเกิดขึ้น ก็เห็นว่าอิหร่านในเศรษฐกิจอ่อนแอถ้าถ้ายุให้คนเดินขบวนมากๆได้เนี่ยก็จะเกิดช่องว่างที่สามารถเข้าแทรกแซงได้ ก็เลยส่งสายลับจำนวนมากเข้าไปเพื่อยุยงให้คนอิหร่านเดินขบวน มันก็เดินขบวนกันได้ประมาณคนที่มาร่วมเดินขบวนนะครับประมาณหนึ่งล้านคน ขบวนที่มีคนเข้าร่วมมากที่สุดก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน โดยทั่วไปก็ ห้าพัน คนหรือสามร้อยคนห้าร้อยคนนะครับ ในขณะที่อิหร่านเนี่ยมีประชากรเก้าสิบล้านคน
ครับ
ในเก้าสิบล้านคนเนี่ยมันสนับสนุนรัฐบาลอิหร่านโดยตรงนะครับยี่สิบสองล้านคน
ครับ ครับ
ไอ้ที่เหลือนี่ก็สนับสนุนเป็นฝ่ายรัฐบาลอยู่นะครับเพราะในหนึ่งล้านคนก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ อืม
ไอ้รัฐบาลอิหร่านมันก็เลยแก้ไขปัญหาจับกุมไอ้พวกสายลับที่ไปยุยงส่งเสริมในการเดินขบวนนะครับ ก็เลยทำให้สถานการณ์กลับคืนสู่ความปกติได้เพราะการสร้างสถานการณ์นี้ก็เลยไปไม่ตลอดรอดฝั่งนะครับ ขณะเดียวกันก็เห็นว่าเนี่ยไอ้แผนที่จะไปจับตัวไอ้ผู้นำอิหร่านเนี่ยนะเหมือนที่ทำกับเวเนซุเอลาเนี่ยมันน่าจะได้ผลว่ามีแผนที่สองอยู่หรือลอบสังหารไปเสียเลยเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็เตรียมแผนสองแผนสามแล้วก็ระดมกองทัพเข้าไปทีนี้อิหร่านไม่ใช่เวเนซุเอลามันก็สู้ครับ
ครับ อืม ครับ
เขาบอกว่าถ้าเขาถูกโจมตีนะครับเขาก็รู้ว่าใครที่เป็นต้นตอที่ทำเรื่องนี้ก็คือสหรัฐและอิสราเอล
ครับ
เขาก็ประกาศเลยครับถ้าเขาถูกโจมตีแล้วเนี่ย เขาจะทำเขาจะลบอิสราเอลออกจากแผนที่คือเขาจะตอบโต้อย่างรุนแรง และจะทำลายฐานทัพของสหรัฐทั้งหมดในตะวันออกกลางนะครับ นี่พอเขาประกาศอย่างนี้นะครับเออิหร่านเขาก็เคยพิสูจน์ได้เห็นได้แล้วว่าเขาทำจริงและทำได้ด้วย
อืม เออ
ทีนี้พอประกาศอย่างนี้อิสราเอลก็ผวาสิครับ
ครับ
เพราะว่าเขาอยู่หน้าศึกนั่นนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดก็แล้วถ้าเกิดอิหร่านมาถล่มจริงๆเนี่ยอิสราเอลราบเป็นพนาศูนย์แผนที่ลบออกจากแผนที่โลกอิสราเอลก็เดือดร้อนที่สุด
ครับ
เพราะอิสราเอลก็เลยไม่แน่ใจก็ลังเลอยู่ ขณะเดียวกันประเทศอาหรับทั้งหลายเนี่ยที่ยอมให้สหรัฐไปตั้งฐานทัพอยู่นะครับ ก็กลัวว่าอิสราเอลจะมาเล่นก็กลัวว่าอิหร่านจะมาเล่นงาน
ครับ
ก็เลยไปขอให้สหรัฐบอกให้คุณอย่าไปโจมตีอิหร่านเดี๋ยวผมเดือดร้อนด้วย ตอนนี้ทุกคนก็เลยไปมาลุมมาตุ้มไปดึงแข้งดึงขาสหรัฐไว้ไม่ให้รบนะครับ มันเลยทำให้แผนที่จะเข้ายึดอิหร่านเมื่อคืนเนี่ยต้องเลื่อนไปแล้วนะครับตอนตอนนี้เนี่ย
ใช่ครับ
สถานการณ์ในอิหร่านมันก็ นะครับยังต้องดูกันอีกระยะหนึ่ง
ครับ ครับ ถ้าในกรณีมีการโจมตีกันจริงๆนะครับซึ่งบรรดากูรูทั้งหลายแหละก็ตั้งสมมติฐานว่าถ้าโจมตีเนี่ย อิหร่านเขามีพลังในการต่อต้านแรงขนาดไหนครับเพราะท่านไพศาลรู้เรื่องอิหร่านดีมากเลย
คือในรอบห้าสิบปีมานี้นะครับแม้จะถูกคว่ำบาตรเนี่ยอิหร่านเขาก็รู้ดีว่าเขาเนี่ยจะอยู่รอดได้ก็ต้องสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพ
ครับ
เขาจึงพัฒนากองทัพพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่องและเต็มที่นะครับ
ครับ
จนสามารถเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับที่สามารถผลิตโดรนนะครับ ทุกชนิดนะครับมากที่สุดและทันสมัยที่สุดของโลกด้วยนะครับ
โอ้โห
โดรนอิหร่านเนี่ยก้าวหน้าทันสมัยที่สุดของโลกด้วยกันอันหนึ่งนะครับ
โอ้ โอ้โห
อันที่สองก็ผลิตขีปนาวุธทุกประเภทนะครับกระทั่งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงขีปนาวุธสำหรับติดหัวรบนิวเคลียร์เนี่ย ผลิตจำนวนมาก และขนาดที่ว่าได้ผ่านการพิสูจน์แล้วว่ามันสามารถฝ่าการระบบต่อต้านขีปนาวุธของอิสราเอลและสหรัฐได้ ในสงครามห้าวันในสงครามสิบสองวันนี้ได้พิสูจน์มาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
และมันสามารถติดอาวุธนิวเคลียร์ได้ ก็คงเหลือว่าอิหร่านจะมีหัวรบนิวเคลียร์เมื่อเมื่อไหร่เท่านั้นเองซึ่งอิหร่านก็ พัฒนาเตาปฏิกรณ์อยู่นะครับแต่ก็ถูกทำลายไปเยอะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีข่าวเพิ่มเติมว่าเกาหลีเหนือเนี่ยได้ขายหัวรบนิวเคลียร์ให้กับ ให้กับอิหร่านไปแล้ว เพราะในโลกนี้เนี่ยคนที่ผลิตนิวเคลียร์ขายเนี่ยก็คือเกาหลีเหนือ และเกาหลีเหนือเนี่ยก็เป็นประเทศผู้ค้าอาวุธนะครับก็ถูกคว่ำบาตรค้าขายอย่างอื่นไม่คือขายอาวุธก็แล้วกัน เขาจึงเป็นประเทศผู้ค้าอาวุธรายใหญ่ที่สุดของโลก
ครับ
เช่น ได้ขายขีปนาวุธให้แก่ให้แก่รัสเซียนะครับถึงสามล้านห้าแสนลูก
ครับ โอ้โห
ในประวัติศาสตร์มวลมนุษย์นะครับไม่มีการซื้อขายขีปนาวุธครั้งใดเกินร้อยหรือหนึ่งพันลูกเลยนะครับ
ครับ ครับ
แต่เกาหลีเหนือขายรัสเซียสามล้านห้าแสนลูกนึกดูกันแล้วกันมันมหาศาลแค่ไหนและมันลำเลียงกันยังไงไอ้ฝ่ายข้าศึกจึงไม่รู้หูรู้จ่าเลยนะครับ เพราะเกาหลีเหนือเนี่ยมันเป็นประเทศที่ค้าอาวุธรายใหญ่ของโลก
ครับ
และขณะเดียวกันเกาหลีเหนือมันก็ผลิตหัวรบนิวเคลียร์ได้ด้วย
ครับ
ก็มีข้อสงสัยว่าอิหร่านว่าเกาหลีเหนือ ได้ขายหัวรบนิวเคลียร์ให้อิหร่านไปหรือยังก็มีหลายกระแสนะครับยืนยันว่าเกาหลีเหนือเมื่อคุณมีตังค์ไปซื้อมันขายหมดแล้วก็มีไม่มีพันธะอะไรทั้งนั้น
ครับ
เป็นไปได้อย่างสูงว่าเกาหลีเหนือได้ขายหัวรบนิวเคลียร์ให้แก่อิหร่านไปแล้ว อิหร่านเนี่ยมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงติดอาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ได้
ครับ
เมื่อได้หัวรบนิวเคลียร์มาเนี่ยตอนนี้มันก็เป็นขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่สมบูรณ์แล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอิหร่านมีสิ่งนี้เนี่ยอิสราเอลก็อาจจะถูกลบหายไปจากแผนที่โลกได้ในพริบตาและฐานทัพของสหรัฐหรือประเทศ ที่ให้สหรัฐเข้ามาตั้งฐานทัพเล่นอิหร่านเนี่ยก็อาจจะถูกทำลายล้างเป็นหน้ากลองได้ ในขณะเดียวกันนะครับในขณะที่เกิดเรื่องงัดกันมาเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีพฤติกรรมลับๆล่อๆจากรัสเซียนะครับ มีการขน มีการใช้เครื่องบินขนของที่ขนาดใหญ่สุดของรัสเซียนะครับและขนอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากนะครับ ในเวลาส่งให้อิหร่านเนี่ยถึงห้าเที่ยว ห้าเที่ยวบินในเวลาเพียงสี่สิบแปดชั่วโมง
ครับ
นั่นก็หมายความเป็นการของเป็นการส่งของสำคัญนะครับให้อิหร่าน
ครับ
อย่างเป็นมาตราศึกแหละซึ่งถ้าหากว่ารัสเซียจะช่วยอิหร่านนั่นก็ช่วยแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ
จะช่วยอะไรถึงจะดีที่สุดก็คือต้องติดอาวุธนิวเคลียร์ให้ใช่ไหมครับ
ครับ
มันจึงมีความเห็นที่สองบอกว่าถ้าสมมติว่าเกาหลีเหนือยังไม่ขายอาวุธขีปนาวุธนิวเคลียร์ให้กับอิหร่านเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่ารัสเซียติดหัวรบนิวเคลียร์ให้อิหร่านในครั้งนี้แล้ว
เออฮะ
นะครับทีนี้ว่าเป็นอย่างนี้ก็เกิดความไม่แน่นอนขึ้นสิครับ และจึงเป็นเหตุให้ทางสหรัฐเนี่ยที่เตรียมจะโจมตีอิหร่านเมื่อคืนต้องสั่งเลื่อนไปนะครับ
แหมแต่ว่ามันก็เข้าทางนะครับว่าแน่นอนเลยไอ้ขีปนาวุธเนี่ยต้องมีแน่นอนต้องสำรองกันทั้งสองฝ่ายแน่นอนนะครับแต่ที่แน่ๆคือเกาหลีเหนือมีแน่และเกาหลีเหนือกับอิหร่านก็สนิทกันเหลือเกินกับรัสเซียก็สนิทกันเหลือเกิน
รัสเซียกันครับเพราะในโลกนี้เนี่ยนะครับประเทศที่ถูกสหรัฐคว่ำบาตรรุนแรงและยาวนานที่สุดก็มีสองชาตินี้แหละครับอ้อมีพม่าอีกชาติหนึ่ง
ครับ
ชาติแรกคือเกาหลีเหนือนะครับนับตั้งแต่
ครับ
สถาปนาเกาหลีเหนือเนี่ยก็ถูกคว่ำบาตรมาจนถึงวันนี้นะครับไม่มีเคยพักผ่อนเลยแม้แต่วันเดียว
ครับ อ่า
แล้วประเทศที่สองก็คืออิหร่าน หลังจากท่านอิหม่ามโคไมนีปฏิวัติอิสลามในอิหร่านแล้วนะครับก็ถูกคว่ำบาตรหมดคว่ำบาตรมาจนถึงวันนี้
อืม อืม ครับ
เพราะท่านไปยึดบ่อน้ำมันที่พระเจ้าซาเคยให้ฝรั่งสัมปทานไปนะครับ
ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยบ่อน้ำมันในอิหร่านเนี่ยให้สัมปทานกับฝรั่งหมด โดยอิหร่านได้ผลตอบแทนเพียงน้อยนิดนะครับ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
พอท่านอิหม่ามโคไมนี สถาปนาสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านเนี่ยก็เห็นว่าไอ้อย่างนี้มันเป็นสัญญาขายชาตินะครับเลยยึดกิจการพลังงานกลับมาเป็นของชาติหมด
อืม
จึงทำให้ประเทศอิหร่านซึ่งเป็นประเทศล้มละลายในตอนนั้นนะครับสามารถฟื้นตัวได้ในเวลาเจ็ดปี
อืม
เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่คนอิหร่านจะไปเรียกหาพระเจ้าซาอีกเนี่ยนี่มันสายลับชัดๆนะครับ
อ่า เออครับ ท่าน